สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมมายืนอยู่ถนนคู่ขนานทางด่วนกาญจนาภิเษกสายบางพลีสุขสวัสดิ์ ใกล้ด่านบางครุสาม รถตรงนี้ก็จะวิ่งผ่านไปทางถนนสุขสวัสดิ์บริเวณตลาดครุใน คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตศูนย์ซ่อมบำรุงย่อย อาคารจอดรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ครุในพระประแดง ล่าสุดโครงสร้างอาคารนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างสูงขึ้นมาถึงระดับชั้นหนึ่งแล้ว ผู้รับจ้างได้ตอกเสาเข็มทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต้น โดยมีความยาว สามสิบสองถึงสามสิบหก เมตร ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสร้างอาคาร โดยเริ่มจากด้านในที่ลึกสุดก่อนออกมาด้านนอก โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในสัญญาที่ห้าก็คือช่วงดาวคะนอง จนมาถึงครุใน ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นผู้รับจ้างการก่อสร้างสถานีทางยกระดับ อาคารจอดรถจร ศูนย์ซ่อมบำรุงเบา และอาคารจอดรถไฟฟ้า ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยศูนย์ซ่อมบำรุงเบาตั้งอยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกข้างด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษบางครุสาม ช่องทางพิเศษกาญจนาภิเษกสายบางพลีสุขสวัสดิ์ ก็เป็นส่วนต่อขยายมาจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางซื่อบางใหญ่ ต่อเชื่อมมาจากสถานีเตาปูน และสิ้นสุดที่บริเวณครุในจังหวัดสมุทรปราการ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ในการมีส่วนต่อขยายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ต้องเพิ่มจำนวนรถไฟฟ้ามากขึ้น เพื่อรองรับผู้โดยสาร และกำหนดความถี่การเดินรถให้เหมาะสม จุดจอดรถไฟฟ้าที่ศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่ก็จึงไม่เพียงพอที่จะรองรับปริมาณรถที่เพิ่มมากขึ้น จึงต้องหาจุดจอดรถไฟฟ้าอีกแห่งหนึ่ง และจุดที่เหมาะสมก็คือบริเวณข้างด่านบางครุสามหลังตลาดครุในพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ โดยภายในโรงจอดรถไฟฟ้าศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยข้างด่านบางครุสามก็จะประกอบไปด้วยอาคารที่สำคัญต่างๆดังนี้ หนึ่ง อาคารที่จอดขบวนรถไฟฟ้า สอง อาคารซ่อมบำรุงเบา สาม โรงล้างขบวนรถไฟฟ้า สี่ อาคารทดสอบรถไฟฟ้า ห้า อาคารบริหารและศูนย์ควบคุมการเดินรถ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ได้มีอาคารจอดแล้วจรทั้งหมดสองแห่งได้แก่ หนึ่ง จุดขึ้นลงสถานีบางประกอกสองจุดตั้งอยู่ในด้านฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์รองรับรถยนต์ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสองคัน และจุดที่สอง อยู่บริเวณสถานีราชบูรณะจะมีทางเข้าจุดจอดสองจุด ตั้งอยู่ในฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกของถนนสุขสวัสดิ์ รองรับรถได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร อีก เจ็ด สถานี สำหรับภาพรวมความก้าวหน้าการก่อสร้างณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้งานโยธาทำไปได้ ห้าสิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีแผนจะเปิดให้บริการนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้านหน้าของผมก็เป็นด่านบางครุสามนะครับ ถนนคู่ขนานนะครับด้านหน้าผมนี่ตรงนี้ก็มาจากแถว ประชาอุทิศนะครับประชาอุทิศวิ่งมาแล้วก็ไปออกครุในได้ ตอนนี้ผมขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ มาอยู่ใกล้ๆกับแถว ถนนสุขสวัสดิ์ ตรงนี้ จะเป็นงานก่อสร้างนะครับทางวิ่ง ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายนะครับ ทางวิ่งก็จะมาจาก สถานีครุในนะครับเกาะกลางถนนสุขสวัสดิ์หลังจากนั้นก่อนถึง ยกระดับด่วนพิเศษวงแหวนกาญจนานะครับเส้นทางก็จะเลี้ยวขวานะ ก็มาอยู่ด้านข้างนะครับของคู่ขนานด่วนพิเศษวงแหวนกาญจนา งานก่อสร้างตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ทางวิ่งตรงนี้ก็เริ่มมีการหล่อเสานะครับแล้วก็เริ่มติดตั้งชิ้นส่วน ที่จะทำทางวิ่งนะครับ จากถนนสุขสวัสดิ์นะเข้าไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อย บริเวณด่านบางครุสาม ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณแถวถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ใกล้กับตลาดครุในนะครับ ตรงนี้แนวเส้นทางนะครับก็จะเลี้ยวขวานะ ไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ ก่อนถึงทางยกระดับด่วนพิเศษวงแหวนกาญจนา คลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับ ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อย บริเวณข้างด่านบางครุสามโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนรอบหน้าวงแหวนกาญจนาภิเษกหากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วนะครับจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ